ยาวมาเลยไม่เห็นมี
หน้ายิงอย่างยิงอยู่ด้านหน้าด้านหน้า มันทำช้า
ใครย่องอยู่ใต้ตีนไปเนี่ย
ผม
ให้ถอยเลยแหละไม่มาก็ถอยเลย
ระเบิดหน้ากลาง
เสียงเสียงลูกใครร้อง
ใครอยู่กลางเสียงกลาง L L L
ผมดูไว้ก็ได้ ยาวไอ้เหี้ยโอมกูบอกแล้วไว้
ขึ้น L ขึ้น
เอาให้เหมือนที่ซ้อมเมื่อกี้
เอวาง กลางออก
กลางตาย
รอเพื่อนก่อนเร็ว
วิ่งหลังฮะ
ไม่ต้องหลังก็ได้มั้ง
ระเบิด ประตูเปล่าวะ
ไม่มี
โอ้หลังเอ
ตามแก้ดิ
เดี๋ยวล็อกหน้าเอหน่อย
Bomb defused.
ครับดีไหมบินเนี้ย
สัตว์โดนมาแตกหมดเลย
Mission success.
โคตรเสียวเว้ย
มันเล่นไงกับพี่
เตกันเอ
ไม่ดันยาวนะ
ไอ้ไอ้
ที่หลังก็บอกผมนะผมจะปาเปิดไปช่วย
สวย หลังเอหลังเอเอถอยก่อน เดี๋ยวเพิ่งไปแลกมัน
ที่หลับแล้วมั้งมึงอ่ะ เดินกันบ้างก็ได้ที่กูได้รู้บ้าง
หลังไอ้ตัว
อยู่กับแต่เอเนี่ย ซ้ายมือ
ผมระวังเสียง
เตเย็นเตเย็น
มาแล้วมาแล้วยาวมาแล้วยาว
ผมไม่ทัน
ด้วย ยาวด้วยยาวด้วย
เข้ายัง
มันแบบมันยิงเลยทำไม
ยาว
ยาวด้วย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 
กลางตาย
วิ่งเข้าลึกหนึ่ง กลาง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 ตัว
ผมดูยาวไว้
ช่วยตามหน่อย
เฮ้ยที่วางที่วางหนึ่ง
ผมจะลงไปช่วยตามนะ
ไปลงมาช่วยตามแล้ว
Bomb has been planted.
ออกหลังเอไปหนึ่งตายเคาน์เตอร์ตาย
แก้คนดิ ให้เลย
ระวังกลางออกระวังกลางออก
อยู่หลังเออยู่หลังเอ
Bomb defused.
สวยครับ
สวย
สวยสวยสวย
Mission success.
ขอบคุณค่ะ
ผมผมแอบอยู่
พี่เล่นตัวไหนอ่ะ
เตะกันเองเตะกันเองไม่ปล่อยไม่ปล่อยเราไม่ปล่อย รอร้อยมันจะทำบีกันรอบ กลัวมันซ้ำเอ รู้แต่เอกคนเดียวมันน่าจะมาอีกรอบระเบิดหน้าเอ
สั้นสั้นสั้นจะมา
ยาว
ยาวแตกยาวตายตาย
หน้าต่างเอตัว
สั้นน่ะ
สั้นสั้น
ระเบิด
สั้นวิ่ง
สั้นจะขึ้น
เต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 ปล่อยเอเลยเตปล่อยเอเตปล่อยเอ
ยาวป่ะ
มีป่ะ
หลังเอสองตัว
อ่าปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อน เตออกมาเล่นหน้าเอกันนะ บางทีผมจะโยกช่วยติ๊ก เสียงสั้นวิ่งสองตัวเหมือนกันอ่ะ เอเขาลึกเขาลึกเขาลึก
ผมโยกนะ
เคาน์เตอร์หนึ่งเคาน์เตอร์หนึ่ง
โยกโยกไปเลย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 
เข้าที่วางแล้วมั้ง
ตัวกลางหลอย
ไฮ
ฮะ
เคาน์เตอร์แตกที่วาง
ที่วางอยู่ที่วางเอาเอาดิเอาดิ
ที่วาง
ลึก
กลางแตกกลางแตก
ลึกลึก
ลึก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 ตัวเดียวสุดท้ายลึก
ลึกตัวเดียวสุดท้าย สวยครับ
สวยครับ
สวยสวยสวย
มันหลุดออกคนนึงอ่ะ
ปล่อยไม่ขอลีหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวอ่ะลีไม่ได้
ขอลีก็สามศูนย์อ่ะ
ลีก็สามศูนย์
ขอรีได้
อยากลีก็ลีอยากลีให้ลี
ลีอ่ะ
ถ่ายรูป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 นะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
Blue team win.
กูถึงได้บอกให้ดูไว้ก่อน
แล้วไม่ตายอ่ะ
กำลังหาถังอยู่
ดูไอเทม ซี เอ็ม ดี ดิโอ้โห
ไม่ฆ่าด้วย
ต่อไปเราจะมารวมกันล่างฐานก่อนนะเพราะเดี๋ยวมันเห็นว่าเราตำแหน่งไหน เราจะรวมกันล่างฐาน
Let's go.
เราจะไม่ไปไหนเราจะรวมกันล่างฐานแม่งกันแน่แหละ
สังเกตที่ไอเทม ซี เอ็ม ดี
ฟอกวางไว้เยอะๆเรา
All right, let's move.
จากกูยิงไว้ตั้งเยอะเมื่อกี้เย็ด
วิ่งมั่วเลย
โอเค
โอเคแล้ว
ปล่อยป่ะตามเบาๆ
ปล่อยเอปล่อยเอเลย
ปล่อยนะ
ปล่อยเอยาวดันสองนะ
โอเคบ้างเลย
ปล่อยเอดาวดันไปเอาสอง
ยาวดันไปสอง
เดินปืนมาเลยนะ
ไปมึงไง
เปิดหน้ากลาง ตอนนี้น่าทำเอยาวยาวดันยาว
ยาวยาวดันไปแล้วแต่
เก็บเก็บให้ได้นะเก็บให้ได้ถ้ามีตัว
เอเข้า
ฟอกเต็มเลย
ปล่อยเข้าไปเลย
หายไปยัง
คิดเนี่ยแต่เอคิดอีสปอร์ตเนี่ยผมเล่นนะให้
เคาน์เตอร์เอตัว
ที่วางโดนระเบิด
เฮ้ยหายมีเปล่า สันเงียบสันเงียบ
เช็ค L แล้วตามมา ตามมา
ไอ้ปืนอีสปอร์ตอยู่ข้างหลังอ่ะหกสิบนัดเลยพี่
อยู่หลังตัวไหนครับ
ลึกตัว
หลังคาเฟ่ตัว
แตกแตก
ขโมยปืนไปเหรอ
ประตูออก
ประตูประตูออก
หลังเอ
หลังรถหลังรถเอาดิลุมเลย
อยู่ลึกหนึ่ง
ตาย
หน้าเอหน้าเอ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วนี่หว่า
โอ้โหนี่เปลี่ยนชื่อมันยังไม่พออีกเหรอ
แม่เป็นซีเอ็มดีเลยกูไปชี้นำที่หนึ่งอยู่ชัดๆตัดดูทำไมวะ
โอ้
ไม่ไรผมนี่ผมนี่คิดอยู่
เตะเอาปืนอีสปอร์ตไปดิ
เอกันเอเอกันเอระวังบีนะรอบเนี้ย
อ่า
เอยิงถัง
เกิดอยู่เกิดเสียงมันอยู่เกิดอยู่
ระเบิดหน้ากลาง ป้อหน้ากลาง
ยิงกระจกยิงกระจกหลังคาเฟ่ไอ้คาเฟ่
หน้ายาวมี ที่เปิดกระจก ยาวมา
ระเบิดหน้าเอ
ตั้นขึ้น ไม่น่าไปนั่งตรงนั้นเลยโดนระเบิด
ห้องแอลอยู่ห้องแอลอยู่เลย
เอาแตก
ห้องสั้นนะ
ยังไม่ขึ้น
ยาแตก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 
เอเอปล่อยเอ
ขึ้นบอกขึ้นบอกให้ไม่ต้องบอกมาก
เอเข้าเอเข้าเอสอง
งั้นดันแอลงั้นดันไปเลยให้
ตัวหนึ่งที่วางตัวหนึ่ง
ตามเชื่อม
ตัวกลาง
ลงกลาง
เตอร์ตัว
กลางเสียงเชื่อมอ่ะตัวนั้น
Bomb has been planted.
ออกกลางออกอะ แป๊บเดียวยิงตูดกูเลยนะ
เอ้ย
เคาน์เตอร์
ลึกหนึ่งลึกหนึ่งเคาน์เตอร์หนึ่งมีแน่ลึกอะ ลึก ลึกที่วางอย่างเนี่ย
เมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลึกที่วาง
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมว่า
อ่าลึกที่วางหน้าต่างระวังไว้
เมื่อกี้ผม
รอบนี้นะทำเอ เอกันเอเอกันเอผมผมรีบปาระเบิดไปหน่อยวะ ระเบิดหน้าเอ
มันมาเอหมดเลยเนี่ยดูดูแล้วน่ะ
อืมต้องมัน ปิดเกลือให้ได้อะ
มันอยู่เชื่อมเชื่อมหน้าสองตัวเชื่อมยิงกระจกเล่นอ่ะ
มีมี
เชื่อมเชื่อมยิง
มีมีมีจะ
ไอ้ระเบิดระเบิดได้
ทำขึ้นทำขึ้นติ๊กออกดูดิ
เจ็บเจ็บสวยไปอยู่กลางขั้นสอง
หลังเอโดนระเบิดตายห่า
คนเยอะกว่าคนหนึ่งนะได้เปรียบแล้ว
หลังเอโดนศพโดนศพ
เฮ้ยต้ามีวิ่งอยู่หลังเนี่ย
เอาเหรอทางก็โดนอีกอะไม่รู้อะผมไม่แน่ใจว่าศพหรือเปล่า
ยาวมีใช่ไหมโอม
มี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 
ระเบิด L
ออก L แล้ว
เอาจะขึ้น
ขึ้นเดี๋ยวพี่บอก
ขึ้นเหรอขึ้นไม่บอก เออ ไปตาย
ตายเคาน์เตอร์ A ตาย
กลางกลางหนึ่งกลางหนึ่ง
ช่วยหน่อย
ยกเลยยกเลยยกไปยกไปยกไป
ไม่ต้องโยกระวังระเบิดติ๊ก
กลาง
L ขึ้น
ติ๊กรีบยังอ่ะ
สวย
กลับกลับติ๊กกลับ
ติ๊กขึ้นมาปล่อย A ปล่อย A ปล่อย A
ติ๊กขึ้นห้องกระจกไปติ๊ก
สั้นสั้น
ไปกลาง
ห้อง L ห้อง L ลองโดดกลาง
ติ๊กติ๊กสองห้องกลางไว้ดิ
ผมไปคุมยาว
ใครเปลี่ยนลูกกระสุนอะ
น้
ที่วาง A ที่วาง A ที่วาง A หนึ่งตัว ติ๊กไปติ๊กไปเลยไปเลย
ผมเห็นยัง
ำสั้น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 
เออ
ที่วาง A ติ๊ก A ล็อกให้อย่าล็อกให้
ตรงไหนด้าม
ที่วาง A เข้าลึกหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เอาแม่งกันเลยเนี่ย
ผมตรงไหนวะ
A
สวย
หมดหมด
หมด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 ชนะ
ชนะแล้ว วินเนอร์ก็เล่นสบาย
Bomb defused. Blue team win.